ร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งสดมากเลยค่ะ ยอดอ่อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะขาไก่นะคะ เขาต้มมาอย่างเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ อร่อยมาก ลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ กินแกล้มกับอะไรก็อร่อย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับ ชอบตรงที่น้ำยาเขาไม่เผ็ดเกินไปนะคะ เพราะว่าส้มเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาป่าและผักแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนมน้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดเกินไปนะคะ อร่อย ส่วนหมูพวงนี้นะคะ เราก็ได้มาจากหน้าโรงงานเหมือนกันค่ะ เลือกที่มีมันน้อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินหมูไม่ติดมันค่ะ แล้วก็หมูพวงค่ะ หมูพวงก็ได้มาจากหน้าโรงงานเหมือนกันนะคะ พวงละ 10 บาทเองค่ะ ไม่แพงนะคะ แตงกวาสักคำค่ะ อร่อยมากเลย จะบอกว่าผักทั้งจานมีผักสลัดมาแกล้มอีกก็คงจะอร่อยและฟินไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาป่าและผักแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนมกะหล่ำปีค่ะกับถั่วงอกนะคะ ก็คืออร่อยนะคะ เราก็เอามาลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ ผักบุ้งเราก็มาลวกน้ำร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็กินได้อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาป่าและผักแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนมคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ พันผักบุ้งไปด้วยเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับมีผักสลัดมาแกล้มอีกก็คงจะอร่อยและฟินไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ กินกับผักบุ้งอร่อยที่สุดเลยนะคะ ชอบที่สุดเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งสดมากเลยค่ะ ยอดอ่อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะขาไก่นะคะ เขาต้มมาอย่างเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ อร่อยมาก มีผักสลัดมาแกล้มอีกก็คงจะอร่อยและฟินไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ แบบว่าซูดคำใหญ่ๆเข้าปากไปเลยนะคะ แบบว่าน้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะกำลังดีเลยค่ะ พร้อมกับผักสดๆนะคะ ที่มีในตู้เย็นของเรานะคะ มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมจีนน้ำยาป่าและผักแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนมไปเลยนะคะ อร่อย ด้วยความที่ผักเยอะแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้เก็บผักสลัดในสวนของเรานะคะ ถ้าอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งสดมากเลยค่ะ ยอดอ่อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะขาไก่นะคะ เขาต้มมาอย่างเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ อร่อยมาก มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมยีน้ำยาป่าและผักแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนมอันนี้เราซื้อไม่กี่อย่างเองนะคะ นอกนั้นก็เป็นผักที่เราปลูกเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมีขาไก่ด้วยนะคะ ขาไก่แบบว่าต้มเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ กินผักบุ้งสักนิดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้มลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมยีน้ำยาป่าและผักแน่นๆจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนมกะหล่ำปีค่ะกับถั่วงอกนะคะ ก็คืออร่อยนะคะ เราก็เอามาลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ ผักบุ้งเราก็มาลวกน้ำร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็กินได้อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ กินกับผักบุ้งอร่อยที่สุดเลยนะคะ ชอบที่สุดเลยค่ะ อร่อยฟินไปเลยค่ะ ผักบุ้งอร่อยมากเลยค่ะ มาจากในบ่อนะคะ ที่เราเก็บมานะคะ แล้วก็หมูพวงค่ะ หมูพวงก็ได้มาจากหน้าโรงงานเหมือนกันนะคะ พวงละ10 บาทเองค่ะ ไม่แพงนะคะ แตงกวาสักคำค่ะ อร่อยมากเลย จะบอกว่าผักทั้งจาน มีถั่วฝักยาวซอยด้วยนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยค่ะ ที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กินคำใหญ่ๆ ไปชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ชอบตรงที่น้ำยาเขาไม่เผ็ดเกินไปนะคะ เพราะว่าส้มเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะคะ ชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับ อร่อยฟินไปเลยค่ะ ผักบุ้งอร่อยมากเลยค่ะ มาจากในบ่อนะคะ ที่เราเก็บมานะคะ กินหมูพวงแกล้มเข้าไปด้วยนะคะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ กินกับผักบุ้งอร่อยที่สุดเลยนะคะ ชอบที่สุดเลยค่ะ มีผักสลัดมาแก้มอีกก็คงจะอร่อยและฟินไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ มีขาไก่ด้วยนะคะ ขาไก่แบบว่าต้มเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ กินผักบุ้งสักนิดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้มลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ ไปเลยนะคะ อร่อย ด้วยความที่ผักเยอะแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้เก็บผักสลัดในสวนของเรานะคะ ถ้าชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ เก่งนะคะ มีขาไก่ด้วยนะคะ ขาไก่แบบว่าต้มเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ กินผักบุ้งสักนิดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้มลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ อันนี้เราซื้อไม่กี่อย่างเองนะคะ นอกนั้นก็เป็นผักที่เราปลูกเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ เก่งนะคะ แบบว่าซูดคำใหญ่ๆเข้าปากไปเลยนะคะ แบบว่าน้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะกำลังดีเลยค่ะ พร้อมกับผักสดๆนะคะ ที่มีในตู้เย็นของเรานะคะ น้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดเกินไปนะคะ อร่อย ส่วนหมูพวงนี้นะคะ เราก็ได้มาจากหน้าโรงงานเหมือนกันค่ะ เลือกที่มีมันน้อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินหมูไม่ติดมันค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งสดมากเลยค่ะ ยอดอ่อนมากเลยนะคะ นี่ค่ะขาไก่นะคะ เขาต้มมาอย่างเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ อร่อยมาก มีขาไก่ด้วยนะคะ ขาไก่แบบว่าต้มเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ กินผักบุ้งสักนิดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้มลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ แบบว่าซูดคำใหญ่ๆเข้าปากไปเลยนะคะ แบบว่าน้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะกำลังดีเลยค่ะ พร้อมกับผักสดๆนะคะ ที่มีในตู้เย็นของเรานะคะ กินหมูพวงแกล้มเข้าไปด้วยนะคะ กะหล่ำปีค่ะกับถั่วงอกนะคะ ก็คืออร่อยนะคะ เราก็เอามาลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ ผักบุ้งเราก็มาลวกน้ำร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็กินได้อย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ แบบว่าซูดคำใหญ่ๆเข้าปากไปเลยนะคะ แบบว่าน้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะกำลังดีเลยค่ะ พร้อมกับผักสดๆนะคะ ที่มีในตู้เย็นของเรานะคะ อร่อยฟินไปเลยค่ะ ผักบุ้งอร่อยมากเลยค่ะ มาจากในบ่อนะคะ ที่เราเก็บมานะคะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยค่ะ ที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กินคำใหญ่ๆ น้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดเกินไปนะคะ อร่อย ส่วนหมูพวงนี้นะคะ เราก็ได้มาจากหน้าโรงงานเหมือนกันค่ะ เลือกที่มีมันน้อยๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนกินหมูไม่ติดมันค่ะ แบบว่าซูดคำใหญ่ๆเข้าปากไปเลยนะคะ แบบว่าน้ำยาเขาก็ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะกำลังดีเลยค่ะ พร้อมกับผักสดๆนะคะ ที่มีในตู้เย็นของเรานะคะ มีขาไก่ด้วยนะคะ ขาไก่แบบว่าต้มเปื่อยยุ่ยมากเลยนะคะ กินผักบุ้งสักนิดค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้มลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยค่ะ ที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กินคำใหญ่ๆ กินหมูพวงแกล้มเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็หมูพวงค่ะ หมูพวงก็ได้มาจากหน้าโรงงานเหมือนกันนะคะ พวงละ 10 บาทเองค่ะ ไม่แพงนะคะ แตงกวาสักคำค่ะ อร่อยมากเลย จะบอกว่าผักทั้งจาน ลวกน้ำร้อนนิดนึงค่ะ กินแกล้มกับอะไรก็อร่อย มื้อเย็นวันนี้ขอเสนอเมนูขนมยีน้ำยาป่าและผักแน่นๆ จุกๆ ไปเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มื้อเย็นวันนี้ค่ะ เรามีขนม คำใหญ่ๆ ไปเลยค่ะ พันผักบุ้งไปด้วยเลยนะคะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆ ไปค่ะ มีถั่วฝักยาวซอยด้วยค่ะ ที่เขาแถมมาให้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ กินคำใหญ่ๆ